สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้เลิกงานมา ก็จะมาอัปเดตสวนผักเล็กๆของหนูที่อยู่ในนี้ให้ดูค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมั่ง ไปดูค่ะ อันดับแรกก็เริ่มจากแมงลักเลยค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ต้นแมงลัก นี่ก็แมงลักอ่ะ นี่ค่ะ ยังมีอีกนะคะแมงลัก เดี๋ยวสองสามต้นเนี่ยหนูจะตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกสองสามกระถางค่ะแมงลัก แล้วก็นี่ค่ะมะระขี้นกค่ะ ที่เอามาจากบ้านเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ดูยอดค่ะ นี่ ยอดขึ้นเต็มเลยค่ะ ตอนเนี้ย นี่ค่ะ ดีใจมากค่ะ ปลูกขึ้นขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาดู อุ้ย นี่ก็แมงลักอีกค่ะ นี่กำลังแตก ยอดสวยๆเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ผักไทยในเยอรมันค่ะ ปลูกเอง จากนั้นก็มาดูต้นมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูดเดี๋ยวจะยกไปบ้านพ่อเลยค่ะ เปลี่ยนกระถางเขาจะได้โตเร็วกว่านี้ค่ะ เพราะถ้ามันเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะเอาไปเปลี่ยนกระถางค่ะ ไปดูอย่างอื่นกันต่อค่ะ อันนี้ก็สาระแหน่ค่ะ ดู ไม่ต้องซื้อผักค่ะ นี่ เยอะมากค่ะ ต้นสูงสูง นี่ค่ะ จากนั้นก็ ดงมะเขือเทศแฟนค่ะ ดู ต้นสูงมากค่ะ นู่น สูง ไปถึงต้นองุ่นแล้วค่ะ ดูค่ะ มีหลายพันธุ์ค่ะ นี่ พันธุ์ เนี่ยค่ะ ดู แฟนเขาปลูกหลายพันธุ์ค่ะ มีทั้งเหมือนที่ใส่ส้มตำบ้านเราอ่ะ ก็ลูกใหญ่ๆ แล้วมันยังมีลูกใหญ่กว่านี้อีกค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเก็บอะไรให้ดู เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ดูข้างบนนั่นค่ะ สุกเต็มเลยดู นี่ค่ะ มันสูง <laughs> ดู แฟนก็ทำหลังคา เนี่ยค่ะ สูงกว่าหนูอีกอะ นี่ แล้วก็มาดูนี่ อีกพันหนึ่งค่ะ เป็นไง ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ลูก อุ้ย โทษค่ะ นี่ลูกใหญ่ค่ะ นี่ข้างล่างก็ เป็นไง แดงๆ นี่ค่ะ อันนี้คือลูกประมาณปานกลางนะคะ เนี่ย ลูกปานกลางค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูลูกใหญ่ค่ะ จะไปดูลูกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อีกพันหนึ่ง ใหญ่มากดูค่ะเพื่อนๆ ใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวไปดูลูกเขียวๆกันดีกว่าค่ะ ที่ลูกใหญ่ดูลูกเขียวๆค่ะ เนี่ยดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ก็ต้นแตงกวาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะตัดให้ดูว่าขนาดไหนค่ะ แล้วก็เนี่ยฝั่งนี้ค่ะ ลูกเล็กๆอีกฝั่งหนึ่ง มีหลายพันธุ์ค่ะ แหลมๆ กลมๆ เล็กๆ แหลมๆ เอ้ย เรียวๆ เล็กๆ ก็มีค่ะ นี่ค่ะ นู่น สูงมากเลยค่ะ และนี่ก็นำเสนอ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก <laughs> พอดีกับไอ้ที่ทำนี่เลยค่ะ ดู ใหญ่มากค่ะ ดูกำปั้นหนู แล้วก็นี่สองลูก ลูกใหญ่มาก มีหลายพันธุ์ดูค่ะ ตรงเนี้ย ดูเพื่อนๆ สามสี่ลูกอะดู ประคองกันอยู่ค่ะเนี่ย โทษค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่วค่ะ อันนี้หนูจะปล่อยให้แก่นะคะ ถั่วสีม่วงสีดำเนี่ย หนูจะปล่อยให้แก่ค่ะ เพราะว่า เนี่ยดูค่ะ จะเอาเมล็ดมันไว้ค่ะ จะเอาเมล็ดเขาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูผักไทยต่อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้ค่ะ กำลังขึ้นสวยเลย ตะไคร้นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวจะไปยกไปไว้ที่บ้านนู้นหมดค่ะ ต่อมาก็ ผักแพรวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักแพรวของเราก็ แตกยอดเก็บกินไม่ทันค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ส่วนอันนี้ <laughs> ขอโทษค่ะ เนี่ยค่ะ ใบบัวบก ใบบัวบกก็เยอะมาก เอา เนี่ยค่ะ ใบบัวบก มันเยอะมากค่ะ ดู สวนเล็กๆของหนูเองค่ะ เอา ต้นมะเขือเทศแฟนก็ก่อกวน มาก็พริกค่ะดูค่ะ นี่ พริกอะไร พริกเนี่ยเผ็ดค่ะ ก็ไปดูอันอย่างอื่นต่อค่ะ อันนี้ก็ต้นพริกค่ะ เนี่ย ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าค่ะ ต้นพริกค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวออกดอกแล้วอะ อันนี้น่าจะเป็นพริกขี้หนูค่ะ เนี่ย เพราะหนูเอาพริกขี้หนูมาปลูกค่ะ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยค่ะ มะเขือ สองต้นค่ะ กำลังออกดอกเลยค่ะ เนี่ย เพื่อนๆ กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ อีกไม่นานเดี๋ยวจะมีลูก เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบค่ะ ขอโทษ นี่ค่ะ มะเขือเปราะบ้านเราค่ะ ส่วนอันนี้ก็พริก อันนี้ก็กะเพราแดงค่ะ กะเพราแดง กะเพราแดงบ้านเราค่ะ หอมหอมค่ะ ส่วนผักบุ้งนี่หนูก็เพิ่งตัดไปกินค่ะ <laughs> ก็ยังเหลืออีกเห็นไหม ตัดข้างครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เหลือไว้ เดี๋ยวให้ฝั่งหนึ่งมันขึ้น ก็ค่อยตัดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบริเวณอีกรอบหนึ่งค่ะ บริเวณหน้าบ้าน มีอยู่แค่นี้จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ปลูกผักได้เป็นสิบกว่าอย่างเลยค่ะ ดู เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูให้แฟนหนูมาถ่าย เดี๋ยวหนูให้เพื่อนๆ จะตัดอะไรให้เพื่อนๆดูค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาเก็บแตงกวาค่ะ นี่ค่ะ แตงกวา Foto gemacht.
Nochmal. Gut. Stopp, oder?
ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย